สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ โอ้โห Lighting แสดงว่าคนคนนี้นะคะ อันนี้ transformation new shocking new โอ้โห อยากมาเซอร์ไพรส์ อยากมาหาคุณนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลนะคะ อาจจะต้องบินก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์มากๆนะคะ เป็นคนที่ใครๆก็รู้จักก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานอะไรที่เสี่ยงนะคะ ผิดพลาดไม่ได้นะ หรือเป็นคนที่คุณกับเขาคุยออนไลน์กัน เหมือนอยากมาเจอคุณอะนะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขานะคะ คุยกันอยู่ดีๆคุณก็หายไปอะตัดจบนะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขายังไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ หรือคนที่คุณกับเขานะคะ เคยมีปัญหานะคะ ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากที่จะมาเซอร์ไพรส์เหมือนอยากที่จะมาง้อนะคะ แต่ว่าไม่บอกคุณก็ได้นะคะ หรือคุณกำลังคุยกับคนทางไกลอยู่ อยู่ๆเขาก็ติดต่อมา อยู่ๆก็เดินทางมาหานะคะ เพราะว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ไง หรือคุณจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณ happy คุณเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ แสดงว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนพร้อมตัดพร้อมจบนะคะ นิวพร้อมเริ่มใหม่นะคะ อะไรที่ค้างคา อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนเห็นไหม เนี่ย คุณที่เป็นคนที่พร้อมเนี่ย transformation โอ้โห เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มใหม่นะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะนะคะ คือไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเก่งนะคะ คุณมีความสามารถอ่ะ คุณไม่ยอมเขาเนี่ย option เห็นไหม มีตัวเลือกนะ ดูเป็นคนที่มีสิ่งดีๆอ่ะนะ สามารถที่จะจัดการอะไรได้หลายๆอย่างก็ได้นะคะ เห็นไหมในความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีใครบางคนที่รู้สึกว่ามั่นใจอ่ะ ดูเหนือกว่าก็ได้นะคะ ดูไม่ยอมอ่ะนะ เห็นไหม เมื่อก่อนหรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่า เขามีไพ่เหนือกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ตอนเนี้ย เมื่อคุณกับเขาห่างกันจบกันอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหคุณเก่งอ่ะนะ คุณพร้อมจบคุณก็เหมือนไม่ได้ง้อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ มีสิ่งดีๆนะคะ ที่เขาไม่คาดคิดอะนะว่าคุณจะมีก็ได้นะคะ เห็นไหม Lighting มันเซอร์ไพรส์มันสำหรับเขามากๆเลย เห็นไหม Showing hand เนี่ย คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ให้ใครรู้ง่ายๆก็ได้นะ เป็นคนที่เขาไม่คาดคิดอะ <laughs> เห็นไหม Lighting มันเซอร์ไพรส์สำหรับเขามากนะ เนี่ย สิ่งที่เขาคิดกับคุณเห็นไหม คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ looking เนี่ย ต้องการความชัดเจนกับคุณให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังปิดบังเขานะ อยากให้คุณพูด อยากให้คุณเปิดเผยออกมาก็ได้นะคะ อยากเปิด อยากคบหานะคะ อยากเขาเรียกอะไรอะ อยากให้คุณกับเขาได้เปิดใจคบหากันเป็นแฟนกันอะนะคะ เคลียร์กันก็ได้นะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต่างคนต่าง หายไปอะหรือต่างคนต่างคิดในมุมของตัวเองก็ได้นะคะ อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกัน อยากให้ลดอีโก้อย่างเงี้ยนะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเห็นไหม คุณมีสิ่งดีๆอะนะ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึก นะคะ ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยอะไรหลายๆอย่างให้เขารับรู้อะนะ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันมีความสงสัยในตัวคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งอะนะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยากเดินทางมาหานะคะ เป็นคนที่พร้อมพัฒนานะคะ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเห็นไหม what you need นะ ตัวเองต้องการอะไรเห็นไหม พร้อมที่จะเริ่มต้น พร้อมที่จะไป พร้อมที่จะ เรียกอะไรทำให้มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เห็นไหม what you need อะไรที่คุณต้องการนะคะ คุณมักจะได้ก็ได้นะคะ เก่งอะนะคะ คุณมีความเขาเรียกอะไรอะมีความใฝ่รู้ มีความทะเยอทะยานก็ได้นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างคุณรู้ว่ามันอาจจะไกล มันอาจจะยากนะคะ แต่คุณก็ไม่เหมือนไม่ล้มเลิกความต้องการของตัวเองอะนะ มีอะไรหลายๆอย่างอะที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งอะนะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะ เนี่ย photograph สิ่งที่เขาคิดกับคุณ looking at photo เห็นไหม เขายังส่อง เขายังมองนะคะ เขายังดูรูปภาพของคุณอยู่เลยนะคะ อยากกลับมา อยากสร้างความทรงจำนะคะ อยากมีสิ่งดีๆที่อยู่กับคุณก็ได้นะคะ เห็นไหม make new memory นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขายังคิดถึงคุณนะ คุณยังเป็นความทรงจำนะคะ คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าไม่อยากที่จะให้จบ ไม่อยากที่จะให้หาย missing เนี่ยนะ คุณหายไปเลยนะคะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะอยากเดินทางมาหามีคนไกลนะคะคนที่ดูเก่งดูมีประสบการณ์อะนะ คนคนนี้อยากให้คุณเปิดใจนะคะอยากที่จะเคลียร์อยากที่จะคุยกับคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเห็นไหม Lighting Paradise โอ้โห อยากมาเซอร์ไพรส์นะคะอยากให้คุณมีความสุขอะนะ Enjoy Other โอ้โห แสดงว่าในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยแต่บางทีบางอย่างนะคะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องจัดการนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ นะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณยังปิดบังนะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้ว happy ที่สุดนะคะเห็นไหมอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะอยากที่จะเติบโตนะคะ อยากมีสิ่งดีๆที่ทำร่วมกับคุณนะ for union เนี่ยอยากสร้างความทรงจำนะคะอยากเรียนรู้นะคะอยากมีอะไรก็พูดคุยกันตกลงเจรจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆอยากเติบโตไปด้วยกันอยากมีกันและกันอะนะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณเห็นไหม อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเช้ง หรือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่เหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นคนที่แบบว่า เนี่ย photograph แบบ memory ถ้าเป็นคนเก่าๆอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะนะคะมีการ คุณดูมีความสุขคุณดู happy คุณดูมีการเปลี่ยนแปลงไปคุณดูเติบโตขึ้นนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่า เปลี่ยนเป็นแบบเห็นไหมแมงปอนะคะ change เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยนะคะเปลี่ยน ทำอะไรใหม่ๆหรือมีสิ่งใหม่ๆอ่ะนะคะที่คุณจัดการเห็นไหม talking เนี่ยมีคนไกลนะคะอยากเดินทางมาหาอยาก talking นะ อยากส่งอีเมลอยากส่ง message นะคะอยากโทรก็ได้นะคะอยากเจอคุณอีกครั้งอ่ะนะ รู้สึกว่าอยู่ เนี่ยเขายังส่องตอนนี้กำลังส่องกำลังดูคุณอยู่นะคะอยากพูดคุยกับคุณนั่นแหละนะคะ อยู่กับคุณและ happy มีความสุขที่สุดโอ้อันนี้ photograph อันนี้คาเมราอีก make memory โอ้โหอยาก เรียกอยากถ่ายรูปคุณกับเขาอาจจะเคยส่งรูปถ่ายมีรูปถ่ายกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ camera make memory อันนี้ก็ make new memory อีกโอ้โหอยากสร้างความทรงจำนะคะอยากมีสิ่งดีๆร่วมกันกับคุณก็ได้นะคะเขารู้สึกว่าเขาจดจำคุณอะ เหมือนรู้สึกว่าแบบยังไม่ลืมก็ได้นะคะอยากพูดคุยอยากกลับมานะโบ๊ทเห็นไหม เหมือนเขาอยากทำตามใจตัวเองอะนะคะ คนคนนี้นะ เห็นไหม เมื่อก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเก่งนะคะเขาดูเหนือกว่าคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณหายไปนะคะ คุณเงียบ นะคะ กลัวคุณจะเปลี่ยนแปลง หรือกลัวคุณจะมีคนใหม่ก็ได้นะคะ เห็นไหม talking คุณเป็นคนเก่งนะ มีเสน่ห์นะคะ พูดคุยกับใครก็เหมือนคนแบบคนชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับผู้ติดต่อเจรจาประสานงานก็ได้ talking นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลย เห็นไหม เขายังไม่ลืมนะคะ คนเก่าๆนะ ยังคิดถึงคุณนะ ยังอยากที่จะกลับมานะคะ make new memory แสดงว่ามีคนที่ห่างหายนะคะ มีคนไกลนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรอพูดคุยกับเขาก็ได้ เพราะในความรู้สึกมันเป็น talking อะ เหมือนเขารู้สึกว่าอยากพูดคุยกับคุณนะคะ อยากปรับความเข้าใจ อยากเซอร์ไพรส์นะคะ อยากจะรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขามาหา ถ้าเขามาเจออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณ Dragon Fire แสดงว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิมอะนะ เดี๋ยวแม่หมอขยายสิ Wedding Ring โอ้โห คิดอยากบอกรักนะคะ อยากแต่งงานนะคะ อยากอยู่กับคุณน่ะนะ อยากให้คุณเปิดใจก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ เนี่ย อยากอยู่กับคุณแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้อยาก marry เห็นไหม Union Wedding Marry เนี่ย Soul Contact เขายังคิดถึงคุณตลอดนะคะ คนคนนี้นะ Kiss Loving โอ้โห อยากบอกรัก อยากส่งข้อความดีๆมาให้คุณนั่นแหละ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องจบกันอ่ะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ โอ้โห บางสิ่งบางอย่างก็เหมือนเขาอยากให้คุณยอมรับนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บางอย่างที่สูญเสียไปนะ มันเป็นเพียงเล็กน้อยเห็นไหมเค้กอะนะคะ เนี่ย มันเป็นเพียงเล็กน้อยนะคะ บางอย่างนะคะ คุณก็ต้องยอมรับหรือว่า บางอย่างมันสูญเสียไปแล้วนะคะ เราก็ต้องปล่อยนะ เห็นไหมสิ่งที่คุณมีนะคะ มันเยอะมากนะ มันเยอะกว่าที่คุณสูญเสียไปนะคะ แสดงว่าคุณอาจจะรู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกว่า เรียกอะไร โดนเอาเปรียบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือสูญเสียบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียนะ หรือผลประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ เขารู้สึกว่าให้คุณยอมรับมันผ่านไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอยู่หรือสิ่งที่คุณมีมันเยอะกว่านะคะ เห็นไหมเค้กที่คุณมีมันเยอะเห็นไหมบางอย่างแล้วก็ แน่นไหม เขาอยากที่จะอยู่กับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ รู้ว่าใครมอบสิ่งดีๆให้คุณเห็นไหม คุณเป็นคนที่ไม่ลืมก็ได้นะคะ เป็นคนที่น่ารักอ่ะ เนี่ย คนคนนี้นะคะ ยังคิดถึงคุณ ตอนนี้เขาเศร้าเหงาเดียวดายเปล่าเปลี่ยวมากนะคะ เห็นไหม เขายังคิดถึงคุณถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากที่จะแต่งงานนะ อยากที่จะอยู่กับคุณก็ได้ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจบกันนะ หรือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวอ่ะ เป็นคนที่เก็บตัวนะคะ balance แสดงว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนในความคิดนะคะ ชัดเจนในความเป็นตัวของตัวเองมากๆนะ คุณกับเขาอาจจะเรียกร้องความชัดเจนต่อกันก็ได้นะคะ เห็นไหม เนี่ยบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเสียไป แสดงว่าคุณรู้สึกเสียใจนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจคิดอะนะ มันไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ บางทีเราก็ต้องยอมรับนะคะ เห็นไหม ให้คุณมีความพยายามนะคะ บางอย่างมันเสียไปแล้ว หรือว่าบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ เราก็ต้องมีความพยายามหรือว่า เริ่มใหม่ได้นะคะ เห็นไหม หรือคุณเป็นคนที่เก่งอะนะคะ เนี่ยอยากให้เขาเรียกอะไรนะ ไม่อยากให้คุณเสียใจนะคะ เห็นไหม คุณเป็นคนที่เก็บตัวนะ เนี่ยบางอย่างแล้วก็อยากให้เรามั่นใจในตัวเอง หรืออยากให้เราแบบภูมิใจในสิ่งที่เรามีก็ได้นะคะ เนี่ยสิ่งที่เขาคิดกับคุณส่วนมากเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก็บตัวนะคะ หรือคุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะใส่ชุดสีดำแม่หมอมองว่า เรียกอะไร อาจจะคิดเรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขาไม่อยากให้คุณคิดนะคะ อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันก็ได้นะ อยากให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณมีเห็นไหม พอใจอิ่มใจในตอนนี้นะ เห็นไหม เป็นกลางนะคะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนในความคิดในชัดเจนในตัวเองมากๆนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองอะนะ มีความเรียกอะไรอะ เห็นไหม มีความเป็นกลางนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเห็นไหมเนี่ย คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าใครมาเอาเปรียบแล้วคุณจะ รู้สึกว่าไม่พึงพอใจหรือคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่า คือเป็นคนที่ชัดเจนไงเห็นไหม balance อะเป็นคนที่แบบชัดเจนในตัวเองแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครอะนะคะแต่พอเจอคนที่ไม่ดีเจอคนที่มาเอาเปรียบแล้วนะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่า แบบทำไมต้องเจอคนแบบนี้ทำไมต้องแบบเป็นแบบนี้เห็นไหมคุณจะรู้สึกเสียใจนะคะเห็นไหม อยากให้คุณปล่อยวางนะคะ joy นะคะอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่นะคะมีความสุขนะคะ หรือรู้สึกว่า happy นะคะกับสิ่งที่มีก็ได้นะคะคนคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สบายใจเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะรู้ว่าตัวเองควรอยู่จุดไหนนะ เนี่ยไม่อยากให้คุณท้อแท้หรือหมดหวังก็ได้นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ เนี่ย คือเหมือนคนคนนี้ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องจบกันนะ อยากจะมอบความสุขนะคะอยากจะมอบความสบายใจให้คุณเห็นไหมคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะรักความสมบูรณ์แบบอะเป็นคนที่ perfect อะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ โอ้โห คุณคนนี้คิดมากนะคะในความสัมพันธ์อะนะ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหากันก็ได้นะคะตอนนี้เขาคิดมากนะคะเขาไม่สบายใจเลยนะ เนี่ยเห็นไหม อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆเขานะคะ อยากให้คุณกับเขานะคะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะมีความสุขสร้างความสุขเห็นไหมในความสัมพันธ์เนี่ย บางทีมันไกลกันนะคะมันต่างคนต่างคิดก็ได้นะคะหรือไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะ เห็นไหมได้แต่ฝันถึงกันก็ได้หรือในความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ เนี่ย happy อันนี้ joy อยากให้คุณมีความสุขนะคะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะคะอยากให้มีแต่สิ่งดีๆ happy นะคะ เห็นไหม happy happy อยากให้คุณมีความสุขที่สุด เนี่ยเห็นไหม อยากมีสิ่งดีๆนะคะ blessing แสดงว่าอันนี้มันเป็น bless อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยเหลือนะคะคอยดูแลหรือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะ เนี่ยสิ่งที่คุณร้องขอนะคะหรือสิ่งคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ เนี่ยเขาไม่อยากให้คุณทิ้งเขานะคะเขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขานะคะ คนคนนี้เขาเสียใจนะเห็นไหม คุณยังอยู่ในความรู้สึกนะคะ คุณยังอยู่ในใจเขา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นะ อเล็กอัพเห็นไหม อยากจะเคียงคู่นะคะ อยากจะมีคุณอยู่แบบนี้ตลอดไปอ่ะนะ อยากที่จะคอยช่วยเหลือนะคะ อยากที่จะมีกันและกันนะ เห็นไหม คุณเป็นเหมือนบ้านนะคะ คุณเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันอบอุ่นใจนะคะ มันมีความสุขนั่นแหละนะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ โอ้โห abundance อีกแล้ว แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข มีความสมบูรณ์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณต้องการเห็นไหม abundance แสดงว่าคุณเป็นคนที่ abundance มากๆ ถ้าคุณยังไม่เจอหรือคุณยังไม่ เรียกอะไรอะเนี่ยนะคะ ความสุขความสมบูรณ์นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณนะ ถ้าคุณยังไม่เจอนะคะ เห็นไหม abundance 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 ขึ้นตลอดเลย นี่เห็นไหม คุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองนะคะ สร้างความสุข สร้างความสบายใจนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะ เนี่ย คุณชอบเก็บตัวนะคะ ชอบอยู่เงียบๆ เห็นไหม ชอบความสบายใจนะ เนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลย เห็นไหม คนคนนี้นะ อยากที่จะมาหาคุณนะคะ อยากที่จะอยู่กับคุณนะคะ อยากที่จะให้คุณยอมรับในตัวเขา เหมือนที่ใครๆก็ยอมรับเห็นไหม อยากที่จะทำตามข้อตกลง อยากที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะคะ Communication โอ้โห คนคนนี้เหมือนอยากติดต่อนะคะ อยากพูดคุย อยากเรียนรู้นะ อยากส่งข้อความนะคะ เหมือนอยากติดต่อหาคุณอ่ะ คุณกับเขาน่าจะอยู่ไกลกันนะคะ หรือจบกันไปแล้วนะ Memory เห็นไหม คุณเป็นความสมบูรณ์แบบ คุณเป็นความสบายใจอ่ะ เขายังคิดถึงคุณตลอดนะ คุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาตลอด Wisdom เห็นไหม คุณเป็นคนที่มีปัญญาญาณแล้วก็เก่งนะคะ มีความรู้นะ มีความรอบรู้มากๆเลย เห็นไหม การกระตุ้น โอ้โห เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ มีความเย้ายวน เห็นไหมพริก เป็นคนที่มีความเป็นตัวตัวของตัวเอง เป็นคนที่เห็นคุณค่านะคะ เห็นไหม คนเข้าหาเยอะก็ได้ เห็นไหมพริกอ่ะ เป็นคนที่มีความแซ่บนะคะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เก่งอ่ะนะ เห็นไหมเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองหรือว่าคนที่เข้ามาหาคุณก็ต้องรู้จักคุณดีหรือว่าเห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆไม่งั้นอ่ะ พริกเนาะใครๆก็รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะพริกมันมีอิทธิพลยังไงหรือว่ามัน ถ้ากินเยอะหรือว่าถ้าใครผลีผลามหรือว่า คือต้องรู้อะนะคะว่าพริกมันมีคุณสมบัติยังไงเห็นไหม คุณเป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ใครๆก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือหายากเงี้ย นะ หรือเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะเห็นไหมคนที่จะเข้าหาคุณก็ต้องรู้จักในตัวตนหรือว่าต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจจริงๆนะคะ เห็นไหม เนี่ย คือต้องคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆเนาะพริกถ้าใครกินเยอะเข้าไปอ่ะถ้าใครไม่รู้คุณค่าหรือรู้สรรพคุณอ่ะมันก็จะแสบท้องมันก็จะร้อนเห็นไหม ทุกคนต่างกลัวหรือว่าต่างเขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> การที่จะเข้าหาคุณมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไม่ใช่ว่าใครจะกินพริกได้ทีเดียวเยอะๆนะคะมันต้อง กินเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเห็นไหมคุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีศักยภาพอะนะคะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองนั่นแหละนะ เห็นไหม เนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะมีพลังบวกนะ positive เนี่ย เป็นคนที่สดใสนะคะพร้อมที่จะเริ่มใหม่เห็นไหมเป็นดอกดาวเรืองเนี่ย เป็นตัวของตัวเองสุดๆนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณ โอ้โหเขารู้สึกว่าคุณเงียบคุณหายไปอ่ะอยากรู้ว่าคุณยังมีเขาไหม เนี่ยเห็นไหม เขาอยากมีคุณไปแบบนี้นะคะไม่อยากให้คุณกับเขานะคะต้องห่างหายต้องจบกันอ่ะอยากให้คุณเคียงคู่กับเขาไปแบบนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีอิสระนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองเห็นไหม เป็นคนที่ไม่ต้องวิ่งตามใครนะคะเป็นคนที่มีดีในตัวคนเข้าหาเยอะ เนี่ยเป็นคนที่มีมุมมองใหม่ๆพร้อมปรับเปลี่ยนเป็นตัวของตัวเองนะคะ เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะ เป็นตัวของตัวเองคนคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งเขาอยากที่จะเข้าหาคุณนะ อยากให้คุณเปิดใจให้เขาอ่ะคนคนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ